สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องหงฟ้า Channel นะคะ อุ๊ย ไม่ใช่สิ เดี๋ยวนี้เราจะมายึดช่องรามิน Channel นะคะ หนึ่ง อ้าว คุณรามินเหรอคะ จะไปไหนคะ
อำนาจ
อาบน้ำเหรอ อาบน้ำตกลงรามินต้นแก้วค่ะ มาจากไหนคะ
รามินต้นแก้วชื่อนี้ผมแต่งเองเมื่อ
ได้มาจากไหน
แปดปีที่แล้ว
อืม
เมื่อกี้บอกเจ็บ
อืม
ก็เจ็ดแปดปีที่แล้ว
เจ็บใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาไปเดินเล่นนะคะ มานี่ตามมาตามมา
ฮะ
ได้ย่างดินเซยไป
ตามมา เออมาไปเดินเล่นนู่นนู่นนู่นนี่เดินไปเอานี้เลยเดินไป พาไปชมทุ่งนา
แกล้งกู
อ่าชื่อ <laughs> นี่นี่รองเท้าคุณรามินไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอ
แกล้งกูเลย
นี่คุณรามินตกลงอ่ะไหนเล่าประวัติให้ฟังหน่อย ชื่อมาจากไหนนะ
แต่งเองเมื่อ เมื่อแปดปีที่แล้ว
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ใช่
แล้ว
แล้วก็ ที่แต่งนี่คือ
ระวังอย่าไปไกลทงหน้าอะไรด้วย
ที่แต่งนี่คือ
จับโยโลก
มีความใฝ่ฝันว่าตัวเองเป็นหมอลำเนี่ย
อืม
แต่ชื่อว่าอะไรดีก็เลยชอบชื่อนี้รามิน
อืม อืม
อืมแต่นามสกุลนี้มาได้ทีหลังตอนไปเป็นลูกศิษย์ตอนเป็นลูกศิษย์อาจารย์ขุนพลต้นแก้ว
มาได้ที่ อืม
จริงจังวะเนี่ย
จริงจังจริงจังก็ถามจริงจังไม่ได้เล่น
อ๋อจริงจังจัง
<laughs> ทำไมคิดว่าเล่นอ่ะก็ถามจริงจัง
มันเล่นไงไม่รู้แล้วมายืนคุย
<laughs> ไม่บรรยากาศมันได้อ่ะเดินมาเดินมา
อ๋อใช่ไหม โอเค
ตากล้องไปข้างหน้าสิไป
ตัวแก่งกูนะ
อ่ะถามต่อ
มันย้อนแสงหน้ามันมืด
ถามต่อ
ถามว่า เออก็นี่แหละแล้วก็เป็นหมอลำ
พื้น
มาห้าปี
ห้าปี
ใช่
ที่แกล้งเขาที่หลัง
เอา เอา
เดินมาสิเดินมา
เดินมา
โอ้ยโอเค
อืม
สัมภาษณ์ต่อ
โดยพื้นเพของ
ที่รายการอะไรวะ
<laughs> พื้นเพอ่ะเป็นหมอลำมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษหรือเปล่าคะหรือว่า
ไม่ไม่ไม่ บรรพบุรุษไม่มีหมอลำผมมึนดื้อเป็นคนที่ ไม่ฟังแต่ความจริงมันมันมีความฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
ว่า
ว่าอยากเป็นนักร้องอยากเป็นหมอลำแต่ไม่มีโอกาสเราเป็นคนที่ทำงานมาตลอดไง
อืม อืม
แต่ทีนี้มันเพิ่งมีโอกาสตอนปีห้าแปด
อืม
ที่มาเป็นลูกศิษย์อาจารย์ขุนพลต้นแก้วที่อุบลนี่แหละ ครับ ออกมือกล้องลงทุนว่ะ
ทำไมถึงดื้อถึง ไปเป็นหมอลำ
ทำไมถึงดื้อไม่เชิงดื้อครับมันเป็น คนเรามัน ถ้าไม่ทำตามความฝันมันเขาว่าแต่ละมันบทสวง
อืม
มันอึดอัดในใจว่าเอ๊ะแล้วทำไมเราไม่ทำตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยมาทำทำไมตอนแก่อะไรเงี้ย
อ๋อคือเข้าใจผิดมาตลอดใช่ไหมคิดว่าหนีใครเพื่อไปเป็นหมอลำอย่างเงี้ย
แต่ก็ ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อเห็นตากล้องบอกมาว่าว่าหนีผู้สาวเพื่อไปเป็นหมอลำ
เอาแล้ว
บ้า
ว่าแล้วคนคนนี้ไม่น่าคบ
ยังไงต่อครับ
เปล่าไม่มีอะไรก็พามาเดินเล่นเฉยๆ
จะได้อาบไหมนี่น้ำ
ไม่ต้องอาบหรอกอาบทุกวัน
ใช่ไหมครับ
ใช่
รายการอะไรนี่
รายการไม่รู้ คิดสด
รายการอะไรนี่ เดินคุย
<laughs> เดินคุยในดงตะกี้
คนบ่เคยเห็นไหเห็นหน้า ย่างกับเซ่สายเซ่ขัว
ใช่ค่ะไม่เคย เพราะมีคนทำให้เนี่ยดูดิ
เขาเห็ดเบีย
เป็นไง
ฮะ
เป็นไงบ้างคะ
ก็ไม่มีอะไรมากครับคุยกันเป็นไงบ้างอ่ะให้ถามคืนบ้างอ่ะ
ถามอะไร
เป็นไงบ้าง
สบายดี
สบายดี
อืม
ผมมอไซค์ด้วยครับ รายการเลย
ยืนงงในดงขี้ตม
ยืนงงตบหน้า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 
บาปไงบาป
เชิญค่ะไปเลยไปเลย อ่ะ คุณรามิน คุณรามินเป็นศิลปินของค่ายจอนนี่มานานแล้วยังคะ
เป็นมาเกือบจะสามปีแล้วครับ
มามาเข้าในค่ายมาอยู่ที่ค่ายนี้ได้ยังไง
คือมันเป็นเรื่องบังเอิญมากๆที่วันนั้น
บังเอิญแค่ไหน
บังเอิญมากๆแล้วดึงทำไมวะเนี่ย คือผมกำลังจะมาเยี่ยมพ่อขุนพลแล้วมากับน้องๆแหละศิษย์น้องนี่แหละ ซึ่งบ้านขุนพลก็อยู่ไม่ไกลจากทุ่งนาพี่จอนนี่ครับไปตรงนู้น แล้วผมขี่ ขี่ผ่านทุ่งนา
มืดไปเลยเหรอ
พอดี ว่าเฮ้ย ชวนน้องๆว่ามีใครอยากไปหาพี่จอนนี่ไหม ความจริงมันผ่านไปแล้วนะจะถึงบ้านพ่อขุนแล้วน้อง ไอ้ไอ้พาผมไปแน่พาผมไปหาแล้วแน่ก็เลยได้กลับรถมา พอได้กลับรถมาก็เจอแกจริง ก็ได้นั่งคุยกันกับแก ข้างหน้า นั่งคุยกันสักพักแกก็กำลังจะทำ ทำจวด จวดเดอะซีรีส์ ภาคหนึ่ง
อืม
ใช่ตอนนั้นก็ แกก็บอกว่า ขั้น อ่าว่างมา แสดงน้ำอายที่น้อง แล้วก็เลย โอเคเราก็อยากมีผลงานอะไรนอกเหนือจากการเป็นหมอลำเนาะ ก็เลยนำเสนอแกว่าพอดีผมมีเพลงแต่งใหม่ครับไอผมแต่งกำลังแล้วซื้อผลงานเพลงว่าบอกหมาหน่อย
อืม
ก็เลยให้แกฟังแกก็ถูกใจแกก็เลยบอกว่านั้นเอาเพลงนี้จะเป็นเพลงประกอบละครของจวดเดอะซีรีส์ภาคหนึ่ง มาเลยน้องมา เราก็เลยได้ ความจริงเพลงนี้ทำไว้แล้วแหละ
ค่ะ
ว่าจะปล่อยช่องรามินแหละแต่ว่า ก็ มาปล่อยช่องมาปล่อยช่องพี่จอนนี่ มาปล่อยกับหนังจวดก็เลย อยู่กับแกมา แต่ตอนนั้นไม่ได้ชื่อจอนนี่มิวสิกนะ
ชื่อ
ชื่อ ชื่ออะไรครับ
พูดได้เหรอ
ได้สิคะ
โคยโคยเสียกเล็ก
เดี๋ยวทำไมต้องเน้น
โคยเสียกเล็กคอร์ด
ย้ำจังเลย
มันแปลแปลว่าอะไร แปลว่าอะไร
จะแปลเลย
เสือก
ใช่
คลวยเสือก
ใช่ เสียกเล็กคอร์ด ประมาณนั้นแหละ คือมันเป็น ความจริงมันเป็น ไม่ใช่ลามกอะไรนะแต่มันเป็นคำธรรมดาของอีสาน
อืมแปลว่า
ไอ้บอกก้อยเสียกเฮ้ย น้อยบอกก้อยเสียกอะไรประมาณนี้เป็นคำพูดเล่นพูดอะไรกัน
ไม่เคยเห็นไผบอกเลย
แล้วมันแปลว่า แล้วมันแปลว่า
มันแปลว่า เฮ้ยไม่เอาละไว้ในที่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ
เออเดี๋ยวพี่น้องเขาบอกเองนะ
เออเดี๋ยวพี่น้องเขาก็บอก
โคยเสือก
ใช่
อุ้ยเขียด
นี่ก็ต้อง
ตะคุบตะคุบ ไปไหน
เดี๋ยวก็แกล้งอีก
อันตรายอันตราย
เราไม่ตีกันสักครั้งได้ปะ
อย่านะ อย่านะ
เราไม่ตีกันสักครั้งได้ไหม
เสื้อขาวนะ
แล้วไงอะ
เออผมเสียไปแล้วตัวหนึ่ง ก็ประมาณนั้นแหละ
โอเคก็ไม่มีอะไรหรอกแค่พามาเล่นพูดคุยเฉยๆ
ครับ
อืม อ่ะปิดช่องให้หน่อย
ช่องไหนนี่
ช่องนี้
โอเคครับ อ่า แล้วทำไมต้องเป็นผมปิดอ่ะ
เออให้ปิด ให้ฝากช่องก่อนไง
พี่น้องครับฝากช่องรามิน Channel นะครับแล้วก็ ขอบคุณ พี่น้องหลายๆด้วยครับ เอฟ ซี หงฟ้า Channel นะครับเป็นกำลังแห่งใจให้ นะครับ ให้พ่อจะกอน้ำให้พบน้ำแล้วก็ให้ทุกคนในค่ายจอนนี่มิวสิกครับ ฝากสมีสกอนจังคอยมาจัดจีจอยกันไหมขอบคุณมากครับผม ชั่วผู้เสีย ผู้จ่อยจังหวัดอยู่ตรง อะไร อะไร เฮ้ย ไม่เอาอย่าไปเล่นอย่างนั้น ไม่เอา
เอาดิจับดิ
ไม่เอาอุ้ยเจ็ดแปดพันหมดดิ ทำสิหาเงินซื้อมา
เออ เป็นคนจังซี่ติล่ะ
เล่นน้ำดิ
คบไม่ได้
ก็ยังถ่ายอยู่อีกเหรอ
<laughs> เก็บหลักฐาน